โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะฮะ หน้าสิงห์หรือเรียกว่าอีกอย่างว่าหน้ายักษ์นะฮะ กรอบพระเป็นทรงหกเหลี่ยมตามรูปทรงของพระนะฮะ ข้างๆจะเป็นลายแข้งสิงห์สลับปาด จิกขอบ ด้านด้านในนะครับ ส่วนมุมนี้ ก็จะเป็นพญานาคนะฮะ แล้วก็ปะสามเหลี่ยมแกะลายกระหนกนะฮะ ข้างๆก็เป็นมะเรื่อยๆจุนทรายขอบยิขอบนะฮะ ข้างบนก็ปาดขลำตัดสามห่วงสามรอนติดไข่ปลานะฮะ ข้างหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะฮะ ข้างล่างเป็น สลับเป็นจุนทรายสลับปาดนะฮะ จะเป็นทรงรูปฐานนะครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวองค์พระนะฮะ องค์พระเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงนะฮะ พิมพ์หกเหลี่ยม ซุ้ม เป็นเถาวัลย์ เถาวัลย์สองหน้านะฮะ เนื้อผงคลุกลัก วัดป่าอรัญญิกาวาสชลบุรีนะฮะ ปีสองห้าศูนย์ห้านะฮะ ก็เดี๋ยวให้ขึ้นมาชัดๆนี่ องค์พระก็ประมาณนี้นะฮะ เห็นกันเต็มๆปึ๊บหมุนอย่างนี้ ที่ว่าสองหน้าก็น่าจะเป็นแบบนี้ ปิดตาสองหน้า อัดพลาสติกตามทรงพระเลยนะฮะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนภาพนิ่งเดี๋ยวผมขึ้นไว้บนต้นคลิปนะฮะ ส่วน อันนี้ไม่น่าจะมีวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอขอเป็นองค์หน้าดีกว่าครับ วิดีโอหมุนนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก กด subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผม ผมจะเอาผลงาน ของงานกรอบพระกับงานจิวเวลรี่มาลงเรื่อยๆนะฮะ ในมุมมองต่างๆนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจดูเพลินๆกับข้อมูลพระดูเพลินๆผ้าพระเพลินๆก็ ติดตามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ